ソードアートオンライン
สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมนะครับเบื่อนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม
メモリーデス
Sword Art Online Memory Delete นะฮะ โอเค ก็เกมนี้เรียกสั้นๆว่า Sword Art Online เอ็ม ดี วันนี้เราจะมาเล่นในด่านที่หนึ่งจริงๆผมก็เล่นไปแล้วแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ ไปเล่นสตาร์ท ขอโทษทีฮะ ตอนเมื่อกี้กะว่าจะพูดจะพูดใหม่เอาใหม่เอาใหม่ งั้นก็ไปลุยกันเลยลิงสตาร์ท หน้าตาเกมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ใช้แนวตั้งนะ อืม นี่ ก็ยังมีเวลาโบนัสให้ทุกคนเก็บตังค์หรือเก็บเวลก่อนแล้วอะ นี่ ตัวคิด จะใครเยอะบะ ไม่ใช่เหรอ แต่เมื่อกี้ผมเห็นใครจะบอกใครจะบอก ใครจะบอกนี่ครับก็จะเป็นเซตอย่างนี้ ตัวมือก็จะมีคิริโตะรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นสาม นั่นก็คือ Very Dark Kirito แล้วก็มีของภาคสามด้วยนะครับ ไม่ใช่ภาพ The Movie เอ่อ Sword Art Online Origin นะฮะ เนี่ยของผม เวลาเคาน์เตอร์นะฮะผมสอนวิธีง่ายๆเวลาเคาน์เตอร์ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเอ่อ ให้ดูกันก่อนนะครับเป็น ทิปทิป ในด่าน เนี่ย ผมจะมาสู้บอสฮะที่ผมเล่นไปหลายด่านแล้ว โอเคมา ก่อนนะฮะก็มีแค่ตัวเดียวครับเราต้องเล่นซ้ำเรื่อยๆ ทีมก็จะเป็นอย่างนี้หน้าตาเกมการต่อสู้ มาเริ่มกันเลยดีกว่า Let's start จัดมา Let's go โอ้กูจะตายแล้วอ่ะเพื่อน มึงแดกยาเข้าไปสิเว้ยไม่ฝากบอกแม่กูด้วย ไอสัตว์ทำไมมึงไม่แดกยาวะ สงสัยอ๋อตอนนั้นนี่เอง สงสัยกูด่าใครไป มันเลยคิดว่า กูเนี่ยเป็นตัวร้ายแน่นอน อย่างนี้นี่เองมันเลยไม่กินยา แต่ช่างมันเถอะ กูจะฆ่าบอสให้ได้ เออมึงมึงเชื่อกูก่อนไหมก็ได้ก็ได้เพื่อน เออไปเลย เออเออกูรู้ก้าว ล้อมันเป็ดเชี่ยอะไรวะล่ะ สวิตแม่ง กล้าวลองมันเป็นอีกแล้วอาสนะ เออกูด้วยจ้า ชิโอ้ อือหือกูเพิ่งจะรู้ว่ามึงสวยขนาดนี้นั้นไปกลับบ้านถุย มาครับครับก็สอนวิธีเล่นดูก่อน กูคือซาน บอสนี้ชื่อว่าหมูตีน มาฮะการเคาน์เตอร์ก็จะมีการเท่านี้ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์สามารถสวิตช์ได้ส่วนด้าน ซ้ายมือเนี่ยนี่ฮะการเคาน์เตอร์แล้วก็สวิตช์ด้วยการกดปุ่มปาร์ตี้ด้านล่างนะครับ ส่วนปุ่มซ้ายมือคือท่าไม้ตายนะครับ เป็น skill นั่นเองนี่ แค่นี้ทุกท่านก็จะเล่นได้สนุกนะฮะแล้วก็จะมีหลอด เอ็ม พี กับหลอด เอช พี อยู่ข้างบนนะครับ อืม เมื่อชนะก็จะมีขึ้นคำนี้นะ อ่า และที่ขาดไม่ได้เลยครับยุยนะฮะยุยอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่างเป็นการโหลดนั่นเองดูดูเดี๋ยว ก็อันนี้เป็นแค่ test เฉยๆนะครับ อืมเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะฮะ อืม โอเค สุ่ม ว่าดวงผมดี ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ เอาแล้วนะผม คงต้องลาไปก่อนนะครับ